มาครับกินข้าวนำกัน ต้มน้ำปลาร้า อืม กับสวัสดีนะครับพบกับผมอีกแล้วช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับมาครับคลิปนี้มากินปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับนะ มาเอาตัวน้อยๆตัวบ่ใหญ่นะครับนะ หากินใส่บ่ได้นะตัวน้อยวันนี้แต่ว่าเลี้ยงเองนะครับ นี่ มีคนว่า บ้านใดคือใส่บักนาว ก็ใส่ให้เบิ่งอยู่นี่ยังมาถามว่าบ้านใดใส่บักนาวยังใส่อยู่นี่เดะเออยังถามอยู่ถามนักเลงพร้อมนะบ้านใดใส่บักนาวซั่นว่า โอ้ คือถ้ามาเบิ่งช่องผมนะครับนะบ่มีหยังตายตัวนะผมนะ สิเบิ่งแบบตามสูตรเป๊ะๆบ่มีดอกช่องผมนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดกินเองครับ ผมบ่ได้เฮ็ดให้คนเบิ่งกินนะครับผมเฮ็ดกินเองสุภาษิตไทยว่าปลูกเรือนตามใจคนอยู่ผูกอู่ตามใจคนนอนนะครับนะแต่ผมเฮ็ดให้คนเบิ่งกินได้ผมก็เฮ็ดให้แบบที่เพิ่นว่านั่นนะครับนะแต่ว่านี่ผมเฮ็ดกินเองครับผมมักแบบนี้ผมเลยใส่แบบนี้นะครับนะ มาครับ ขนาดแม้แต่แจ่วบางทีบางคนก็จั่งผมบ่ต้องบางคนดอกผมเนี่ย แจ่วป่นปลาดุกป่นปลาทูซี้ผมมักใส่บักนาวพร้อมนะบีบบักนาวใส่พร้อมนะมันจั่งแซ่บนะต้มน้ำปลาร้าคือกันครับผมใส่บักนาวพร้อม แต่คันต้มน้ำปลาร้าสิไปตำจนตำป่นจับแจ่วเพิ่นก็สิบ่ใส่ดอกบักนาวนะครับนะรู้อยู่แต่นี่เราต้มกินเพื่อกินน้ำปลาร้าไงเราใส่พริกป่นใส่บักนาวนี่ล่ะนะ นะครับเว้าหลายเพิ่นสิซัง กินข้าวนำกัน ปลาดุกน้อยครับปลาดุกน้อยมื้อนี้ นะประมาณสิบตัวโล <laughs> ไอ้ฝูงผึ้งก็หลายหลายที่บ้านผม ผึ้งน้อยผึ้งน้อย เดี๋ยว ใจเย็น <laughs> อืม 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 อื้อฮือ อ้าย อืม อ๋อ ครับ อืม ผักก็มีผักกาดผักกาดน้อย ยอดบักแบบกอกผักสลัดนะครับ ผักก็บ่หยังหลาย อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักคือกันผักก็ได้นะครับแต่ว่าผักสลัดมันกินกับ ไอ้ ปลาร้าบ่ได้ สิว่าอีกเดะล่ะเนาะ มันมีจั่งซี้เนาะเฮ็ดจั่งใดได้ อื้อฮือ อืม มา มันยังร้อนอยู่ ใจเย็นๆนะครับ อืม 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 สุกแรกผ่านไป อ่า มาครับมา คนว่า อืม อย่าไปสนใจเท่าพี่ชายกินอย่างเดียว คันบ่เว้าก็บ่ฟัง คันบ่เว้าก็บ่ รู้เรื่องกันนะ ก็เลยต้องเว้าครับนะ อย่างน้อยคลิปผมก็ให้มันเป็นประโยชน์ บ่มากก็น้อยนะ เบิ่งแล้วให้มันได้ความรู้จักนิดนึงนะ มาครับ กินข้าวนำกัน ต้มน้ำปลาร้า อืม อ่า อ่า ลองดูต้มน้ำปลาร้าประกอบกับเนื้อประกอบเข้ากันบ่ อืม เข้าเด้อเนาะ อ่า แซ่บหลาย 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 ก็ต้องขอโทษขออภัยคนบ่มักใส่บักนาวเด้อ เด้อ <laughs> ทีละ ร่อยอย่างแรง อืม อื้อหือ อ่า ภาษาใต้วรรณคำวันนี้เสนอคำว่า ได้แรงอก <laughs> มีแฮงไหมครับ คนใต้เรียกว่า ได้แรงอก ภาษาอีสานก็ว่า มีแฮง <laughs> อ่าเกือบเข้าปากบ่แมงวัน <laughs> อืม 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 เหลือแต่หัว แต่หัวมันยำได้ก็สิยำอยู่แหละ <laughs> อืมเป็นตัวเมื่อกี้ รู้สึกว่าสิไข่พร้อมเดะ <laughs> แล้วไส้มันก็กินได้นะไส้มันน่ะขมๆแหน่ ปลาดุกมันแก่แล้วล่ะ แต่มันเลี้ยงบ่ใหญ่เดะมันเลี้ยงในบ่อ บ่อปูน มันก็เลยตัวส่ำนี้มีไข่เห็นบ่ ดูไข่ตัวใดบ่หลุดมา ที่มันแก่ล่ะ เลี้ยงตามธรรมชาติน่ะ ในบ่อปูน มีอาหารก็ให้บ่มีก็บ่ให้ มันก็เลยได้โตส่ำนี้ อืม ตัวใหญ่หลายเราก็บีครึ่ง อืม โอ้ บอกเลยสุดยอดมากซาร่า อืม โอ้นี่เห็นบ่ไข่เห็นบ่ นี่ ไข่เห็นบ่ ตัวน้อยไข่ว่ะ อืม อ่า ได้แรงอก <laughs> อืม อื้อฮือ อ่า อืม บอกเลยว่าสุดยอดมากเลยซาร่า <laughs> อืม อืม อ๋อ โอ้ย ถึงปากถึงมือเปื้อนเบิด <laughs> บ่เป็นหยังนะครับนะ กินผู้เดียว บ่ได้กินหลายคน ไข่บ่ตัวนี้ โอ้ บ่ไข่อยู่ อืม กินได้ฮอดไส้ยังวะ <laughs> อืม อืม ไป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  อย่ามาอ้นอัว อย่าอ้นอัว อืม มาครับ คำสุดท้าย คำนี้เพื่อพี่น้อง หมอจันทุกคน อืม อ่า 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 แซ่บ โอเคนะครับ สุดท้ายเนื่องจากไปแล้ว ขอบคุณนะที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณน้องแม่น ขอบคุณน้องใจ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ